ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะวันนี้เราจะได้มาร่วมพูดคุยกันถึงเรื่องราวของโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการอ่างเก็บน้ำยางชุม หมู่ 6 บ้านยางชุม ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ และตอนนี้ค่ะเราได้อยู่ในสายกับคุณสมปลอดพูลสมบัติ ผู้ที่ได้รับประโยชน์จากโครงการอ่างเก็บน้ำแห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสมปลอดค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยอยากจะถามถึงเรื่องราวประวัติของคุณสมปลอดก่อนดีกว่า ว่าตอนนี้เนี่ยคุณสมปลอดประกอบอาชีพอะไร แล้วก็ได้รับผลประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
ผมก็ขอแนะนำตัวเป็นทางการก่อนนะครับ
ค่ะ
ครับผมนายสมปอด พูลสมบัติ อยู่บ้านเลขที่ 172/1 หมู่ 4 บ้านปงกระสัง ตำบลนาขาม อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ครับ
ค่ะ
เป็นเกษตรกรในโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่ ปัจจุบันนี้ก็ได้ประกอบอาชีพการเกษตรครับ
ค่ะ ทำสวนผลไม้ถูกไหมคะ
เป็นเกษตรทฤษฎีใหม่แนวประยุกต์ครับ ก็คือใช้หลักการของศาสตร์พระราชา
ค่ะ
เอามาประยุกต์ปรับใช้กับชีวิตประจำวันของตนเอง โดย
อืม
แปลงเกษตรทฤษฎีใหม่มาเป็นหลักบันได9ขั้น
อืมค่ะ
น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้ในชีวิตประจำวันครับ ก็มีการผลิตพืชผสมผสานหลากหลาย
ค่ะ
มีพืชผักผลไม้ ไม้ยืนต้น แล้วก็เป็นสวนป่า
อืม
ซึ่งโซนสวนป่าเนี่ยก็จะเป็นสวนเขาเรียกว่าป่า3อย่างประโยชน์4อย่างครับ แล้วก็มีการขุดสระน้ำเอาไว้กักเก็บน้ำสำหรับเอาไว้ใช้ในการเกษตรและอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน
อืม อืม อืม
รองรับน้ำจากโครงการชลประทาน
ค่ะ
อ่างเก็บน้ำยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริครับ
ค่ะถ้าพูดถึงเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยมันหมายถึงว่าในพื้นที่ดินหนึ่งผืนเนี่ยเราจะต้องสามารถที่จะใช้ประโยชน์ในพื้นแผ่นดินนั้นเนี่ยหลายๆอย่างถูกต้องไหมคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกพืชแล้วก็เลี้ยงสัตว์ไปในพื้นที่เดียวกันถูกไหมคะ
ใช่ครับ ตามหลักการเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ย
ค่ะ อืม
ก็คือมีการจัดพื้นที่แบ่งโซนออก
ค่ะ
ให้เป็นสัดส่วนครับ ก็คือจะเป็นส่วนของที่อยู่อาศัย
อืม อืม
แล้วก็เป็นส่วนของพืช แล้วก็เป็นส่วนของแหล่งน้ำ
ค่ะ
โดยตามหลักการของทางวิชาการก็จะแบ่งออกเป็นที่อยู่อาศัยบวกกับที่เลี้ยงสัตว์ 10% ครับ
อืม
แล้วก็
ค่ะ
เป็นพืชสวนพืชไม้ยืนต้นอะไรเนี่ย 30% นาข้าว 30% แล้วก็น้ำ 30% ครับ แต่ของผมนี่เป็นการประยุกต์ครับ
อืม
ก็คือเอาแนวทางคร่าวๆมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาใช้ ให้มันสอดคล้องกับวิถีชีวิตของสังคม หรือว่าภูมิสังคมของผมครับ
ที่คุณสมปลอดอธิบายให้ฟังเนี่ยค่อนข้างจะมีหลักการในเรื่องของการใช้แนวเกษตรทฤษฎีใหม่แบบนี้ได้ความรู้มาจากไหนอะคะ
ความรู้ทั้งหมดนี้เป็นศาสตร์พระราชาของในหลวงรัชกาลที่ 9ซึ่งได้ศึกษาเรียนรู้ตามหน่วยงานต่างๆบ้าง
อืม ค่ะ
แล้วก็ค้นหาตาม YouTube บ้างอะไรบ้างนะครับ แล้วก็พยายามมาใช้กับตนเอง
อืม
แล้วพิสูจน์ดูว่าเป็นผลไหมเห็นผลไหม
ศึกษาด้วยตัวเอง
ก็ปรากฏว่าไม่ต้องศึกษาครับศาสตร์พระราชาไม่ต้องศึกษาลงมือทำตามได้เลยครับ
ค่ะ ค่ะเพียงแค่เราทราบว่าจะต้องทำอย่างไรมีทฤษฎียังไงบ้างแล้วเราก็ลงมือทำเลย
ใช่ ครับก็คือในส่วนของผมเนี่ยคือผมดูแนวทางของศาสตร์พระราชาแล้วผมก็มาถามกับตัวผมว่าผมจะใช้ชีวิตแบบไหน
ค่ะ
จะดำเนินชีวิตไปในทิศทางใดเมื่อผมได้คำตอบให้กับชีวิตผมแล้วผมก็ลงมือปฏิบัติตามเลย
อืม ค่ะ
โดยประยุกต์ให้มันสอดคล้องกับบริบทของสังคมเราครับกับชีวิตประจำวันเราก็คือไม่จำเป็นต้องทำตามนั้นเป๊ะๆไม่ต้อง
อืม ค่ะ
10% 30% 30% 30% อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อาจจะเป็น 60% 10% หรือว่า
อืม
30% อะไรอย่างเงี้ยก็ตามบริบทของเราครับ
อืม ค่ะก่อนที่จะมีโครงการอ่างเก็บน้ำยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริเข้ามาที่ตำบลหาดขามอำเภอกุยบุรีเนี่ยความเป็นอยู่ก่อนหน้านี้ของเกษตรกรบริเวณนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้างอะคะ
ความเป็นอยู่ของเกษตรกรส่วนตัวผมเนี่ยผมเพิ่งจะมาทำเกษตรอย่างจริงจังเลยเมื่อปี 2550
ค่ะ
แต่ก่อนหน้านั้นผมอยู่ในเมืองครับผมไปทำงานรับจ้างบ้างประกอบอาชีพอิสระบ้างอยู่มหาชัยกับกรุงเทพมหานคร
อืมค่ะ
เกิดความเดือดร้อนเกิดความวุ่นวายในชีวิตก็คือหาความสงบหาความสุขสบายในชีวิตไม่ได้เพราะสังคมมันมีแต่การแข่งขันมีแต่การแย่งชิงมีแต่การกอบโกยเงี้ยผมก็เลยเกิดความเบื่อหน่ายตรงนั้น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม
ผมก็หามุมที่ว่าชีวิตเรา ทำยังไงมันจะมีคุณค่า
อืม
จะมีสาระ
ค่ะ
ผมก็เลยกลับมาบ้านแล้วก็มาได้ศึกษาศาสตร์พระราชาเนี่ยอันเริ่มแรกเลยก็คือดูสารคดีใต้ร่มพระบารมีก่อน
อืม ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้มาเรื่อยๆ
อืม
จนค้นคว้าเรื่องศาสตร์พระราชาแล้วก็มาลงมือทำดู ส่วนชีวิตเกษตรกรคนอื่นๆทั่วไปตามคำบอกเล่านะครับผมเอาคำว่าตามคำบอกเล่าของชาวบ้านเพื่อนบ้านก็
อืม ค่ะ อืม
มีความเป็นอยู่ที่ลำบากครับเพราะว่าจะผลิตอะไรก็ได้เฉพาะตามฤดูกาลครับ
อืม
ไม่สามารถที่จะเพาะปลูกไม่สามารถที่จะหารายได้สร้างรายได้ขึ้นมาประจำวันได้หรือเป็นรายได้ประจำอาทิตย์ประจำเดือนอะไรเนี่ย
อืมค่ะ
ไม่สามารถที่จะทำได้เพราะว่าไม่มีน้ำสำหรับการเพาะปลูกก็จะเป็นการปลูกพืชเชิงเดียวตามที่ชาวบ้านเขานิยมปลูกกันก็ที่นี่ก็จะเป็นสับปะรดมะม่วง
อืม อืม ค่ะ
ก็ซึ่งจะให้ผลผลิตแค่ปีละครั้งปีหนึ่งก็จะมีรายได้แค่ครั้งเดียวที่เหลือจากนั้นก็จะต้องไปเข้าเมืองไปทำงานรับจ้างบ้างทำงานโรงอุตสาหกรรมบ้าง
อืม ค่ะ
ไปรับจ้างขับรถขนส่งสินค้าบ้างเรียกง่ายๆว่าจะต้องพลัดพรากจากที่อยู่ครับ
อืมค่ะ
เป็นส่วนใหญ่
ค่ะแล้วในเรื่องของผลผลิตอะคะก็คือใน1ปีเนี่ยสามารถที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้น
ครับได้ครั้งเดียวครับแล้วก็ผลผลิตได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยครับส่วนจะเป็นพืชผักเนี่ยอย่างเช่นพริกข้าวโพดฟักทอง
อืม ค่ะ
หรือพวกพืชผักที่จะเอาไว้กินได้เลยเนี่ยก็จะเป็นได้แค่ฤดูกาลละครั้งก็คือฤดูฝนพอต้นฤดูฝนเนี่ยก็จะทำการเตรียมสระเตรียมไถที่ปลูกไว้สำหรับปลูกข้าวโพดปลูกพริกปลูกแฟงปลูกฟักทองเนี่ย
อืม อืม
ก็พอหมดฤดูฝนหรือหมดฤดูนั้นก็ทำไม่ได้
อืมค่ะ
ก็ไม่ได้ทำช่วงนั้นก็จะต้องไปรับจ้างตัดอ้อยบ้างไปรับจ้างขับรถบ้างไปรับจ้างโรงงานอุตสาหกรรมบ้างก็ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนี้อันนี้คือตามคำบอกเล่านะครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะพอหมดช่วงฤดูของการทำเกษตรเนี่ยต่างคนก็จะต้องจากบ้านเกิดไปเพื่อที่จะไปหางานต่างๆทำใช่ไหมคะ
ครับส่วนใหญ่คนที่ไม่มีทุนก็จะต้องไปหางานรับจ้างทำครับเข้าไปในเมืองอาจจะเป็นกุยบุรีบ้างปรานบุรีบ้างประจวบบ้างเนี้ยไปเพื่อไปหาเงิน
อืม อืมค่ะ
ส่วนคนที่เขามีทุนนะครับก็จะทำสับปะรดทำมะพร้าวทำมะม่วงซึ่งต้องใช้ทุนเยอะครับก็คือต้องเป็นคนที่มีเงินเยอะก็ถึงสามารถจะทำได้เพราะมันได้แค่ปีละครั้ง
อืม อืม อืมค่ะ
ปลูกสับปะรดเนี่ยปีหนึ่งก็ได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็ต้องกินใช้ให้ครบ365วันเพียงแค่เงินที่ได้มาครั้งเดียวของการปลูกสับปะรดนะครับ
ต้องอยู่ทั้งปีเลย เพราะว่าสาเหตุใหญ่ๆเนี่ยก็เกิดจากที่บริเวณชุมชนแห่งนั้นเนี่ยมีปัญหาในเรื่องของน้ำที่จะมาทำการเกษตร แล้วเป็นยังไงมายังไงอะคะถึงได้มีการริเริ่มโครงการอ่างเก็บน้ำยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริขึ้นนะคะ
ก็คือเดิมเนี่ยไม่ได้เป็นโครงการพระราชดำริครับเป็นโครงการการสร้างฝายหรือสร้างอ่างเก็บน้ำ
อืม อืม
เอาไว้กักเก็บน้ำเนี่ยเป็นโครงการของกรมชลประทาน
ค่ะ
สร้างเอาไว้สำหรับลดปัญหาน้ำท่วมลุ่มน้ำกุยบุรีก็คือทางกุยบุรีเนี่ย เป็นที่ ลุ่มต่ำส่วนทางพื้นที่ทางยางชุมเนี่ยจะเป็นที่ลาดเชิงเขา
ค่ะ
น้ำก็จะไหลไปสู่กุยบุรีเวลายามหน้าฝนเนี่ยก็จะเกิดน้ำท่วมหนักแถวกุยบุรีแถววังยาว
อืม อืม
แถวหนองมะสางเนี่ยจะเกิดน้ำท่วมหนักแต่ก็จะมีพวกผู้ก่อการร้ายมีคอมมิวนิสต์อะไรเนี่ยเขาก็จะแทรกซึมเข้ามาในพื้นที่มาอาศัยหลบจุดตำลุ่มน้ำบ้างอะไรบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วประกอบกับปรานบุรีเขามีการสร้างเขื่อนแล้วก็สร้างคลอง
อืม
ส่งน้ำเนี่ยน้ำที่ไปจากทางยางชุมเนี่ยซึ่งเรียกว่าแม่น้ำกุยบุรีเนี่ยก็จะไปทำลายคลองของปรานบุรีเขาก็เลยมีโครงการคิดว่าถ้างั้นจะต้องสร้างเขื่อนที่ยางชุมนี้
ค่ะ อืม อืม
ก็สร้างมาเมื่อปี 2516 ครับ
ค่ะ
เสร็จสิ้นเมื่อปี 2523 ก็มีความจุได้แค่32ล้าน
อืม อืม
ก็ช่วยลดปัญหาไปได้ระดับหนึ่ง
ค่ะ
แต่ไม่มากครับลดปัญหายังได้ไม่มากเท่าไหร่จนมาถึงปี 2546 ครับ
อืมค่ะ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านได้รับทราบถึงความเดือดร้อนของราษฎรใน
ค่ะ
อำเภอกุยบุรี ว่ายามที่เกิดอุทกภัย เกิดฝนตกหนักทำให้เกิดอุทกภัย เกิดน้ำท่วมในพื้นที่กุยบุรีเนี่ย ราษฎรของพระองค์เนี่ยได้รับความเดือดร้อนมาก
ค่ะ
ปีไหนที่ฝนตกน้อยหรือไม่ตกต้องตามฤดูกาลเนี่ยก็จะเกิดภัยแล้ง
อืม
ก็ราษฎรของพระองค์ก็เดือดร้อนอีกแหละ
ค่ะ
พระองค์ ทราบอย่างนี้ก็เลยได้มีพระราชดำริขึ้นมาว่าจะทำยังไงจะบรรเทาปัญหาจะช่วยลดปัญหาภาวะความเดือดร้อนของราษฎรของพระองค์ท่านได้
อืม ค่ะ
จะได้ไม่เกิดความเสียหายกับพืชผลการเกษตรไม่เกิดความเสียหายกับบ้านเรือน
อืม
ก็เป็นพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ก็เลยได้มีการดำริที่จะเพิ่มความจุในการกักเก็บน้ำให้มันมีความจุที่มากขึ้นเมื่อปี
ค่ะ อืม
2546 นี่คือความเป็นมาของโครงการพระราชดำริคร่าวๆ
อืมก็อาจจะเห็นเพราะว่าพระองค์ท่านเนี่ยมีสายพระเนตรที่ยาวไกลนะคะมองเห็นถึงความเดือดร้อนของราษฎรของพระองค์ว่าตอนนี้เนี่ยไม่สามารถที่จะทำการเกษตรได้อย่างเต็มที่เนื่องจากปัญหาในเรื่องของน้ำแล้วก็เลยได้มีการมาเป็นโครงการอ่างเก็บน้ำยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำรินี้ขึ้นแล้วหลังจากที่ได้มีการเพิ่มความจุของอ่างเก็บน้ำแห่งนี้แล้วอะค่ะความเป็นอยู่หลังจากที่เพิ่มแล้วเป็นยังไงบ้างอะคะ
หลังจากที่เพิ่มแล้วก็ดีขึ้นเยอะเลยครับถ้าจะนับเป็นเปอร์เซ็นต์กันก็น่าจะเรียกว่าครึ่งๆเลยครับ 50-50 เลยจากปัญหาที่น้ำท่วมหนักก็ไม่ค่อยมีปัญหา
ค่ะ
ก็ปัญหาลดลงคือท่วมก็ท่วมแป๊บเดียวท่วมไม่กี่ชั่วโมงครับแล้วก็จะหมดเรื่องปัญหาน้ำท่วมส่วนเรื่องภัยแล้งก็จะไม่ค่อยเจอครับเพราะว่าน้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ยหลังจากที่เพิ่มมาจาก32ล้านเป็น41ล้านกว่าๆเลยเนี่ย
ค่ะ
ทำให้พอใช้ครับ ครอบคลุมพื้นที่ที่จะส่งให้เกษตรกรได้ทำการเพาะปลูกอุปโภคบริโภคเนี่ยพอใช้ตลอดจนสิ้นปีครับ
อืม ค่ะแล้วแบบนี้ความเป็นอยู่ของเกษตรกรรวมถึงการทำการเกษตรเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเกษตรไหมคะว่าจากที่เราสามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้เพียงปีละ1ครั้งแบบนี้ชาวบ้านก็เริ่มที่จะปรับเปลี่ยนวิธีการทำการเกษตรแบบนี้บ้างไหมคะ
ส่วนใหญ่จะมีการปรับเปลี่ยนครับจากที่เคยปลูกพืชเชิงเดียวเป็นหลักปลูกมะพร้าวปลูกมะม่วง ปลูกอ้อยปลูกสับปะรดเนี่ยก็จะหันมาปลูก
ค่ะ
เป็นผสมผสานก็เป็นส่วนเยอะขึ้น
อืม
ก็จะมีปลูกพืชผักผลไม้ที่แบบว่าไม่ต้องเลือกฤดูกาลแหละ
ค่ะ
เมื่อก่อนนี่เคยต้องทำตามฤดูกาลเดี๋ยวนี้ก็มีการปลูกพริกปลูกฟักทองปลูกแฟงปลูกแตงกวาปลูกมะเขือเทศข้าวโพดกะหล่ำปี
ค่ะ
อะไรพวกนี้คือตอนนี้ทำได้หมดแล้วครับหลังจากที่มีน้ำมาให้เกษตรกรได้ทำการเพาะปลูกแล้วก็สามารถทำได้ตลอดทั้งปีไม่จำเป็นว่าจะต้องรอช่วงไหนเดือนไหนก็คือมีเกษตรกรพร้อมที่จะเพาะปลูกก็ทำการเพาะปลูกได้เลยเพราะว่าทางชลประทานเนี่ย
ก็ อืม อืม
มีน้ำส่งมาให้เพียงพอตลอดทางระบบน้ำท่อนี่ส่งมาให้ทุกวัน แล้วก็ระบบทางระบบน้ำคลองนี่ก็จะส่งมา15วันส่งมา1ครั้งเกษตรกรก็กักเก็บเอาไว้ในสระเกษตรกรบางรายก็มีสระขุดเพื่อเอากักเก็บน้ำเอาไว้ใช้
อืมค่ะ
อย่างเช่นของผมเองเนี่ยผมได้ขุดสระเอาไว้ประมาณ1ไร่
ค่ะ
เพื่อจะรองรับน้ำจากชลประทานแล้ว
อืม
หลังจากที่ชลประทานปิดการส่งน้ำผมก็จะใช้ระบบมอเตอร์
อืม
ดันน้ำขึ้นมาตีน้ำในส่วนแบบระบบสปริงเกอร์
ค่ะ
ชีวิตความเป็นอยู่ของเกษตรกรหลังจากมีการเสริมเขื่อนแล้วนี่ดีขึ้นเยอะเอายกอย่างง่ายๆอย่างเช่นของคนที่ผมรู้จักเนี่ย
อืม ค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยตอนที่ยังไม่ได้เสริมเขื่อนนะ
ค่ะ
ก็จะต้องไปหาแหล่งน้ำจะต้องไปสูบน้ำในแม่น้ำกุยหรือจะต้องขุดเจาะบ่อบาดาลเพื่อสูบน้ำมาเนี่ยมีค่าใช้จ่ายในการใช้แต่ละเดือนเนี่ยหลายพันบาทครับ
ค่ะ
ค่าน้ำมันบ้างค่าไฟฟ้าบ้างบางทีก็ 3,000 5,000 บางคนดึงน้ำมาไกลหน่อยใช้เดือนละประมาณถึง
อืม
7-8,000 ก็มีครับค่าน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ
โอ้ค่ะ อืม
แต่หลังจากที่พระองค์ได้ มีพระราชดำริให้เพิ่มความจุของเขื่อนแล้วก็มีการทำระบบส่งน้ำแบบท่อเนี่ยลดภาระของเกษตรกรตรงนี้ไปได้เกือบหมดเลยครับเกือบ 100% ครับ
อืม อืมค่ะ
ที่จะต้องเสียค่ามอเตอร์ดูดน้ำ
อืม
สำหรับคนที่มีระบบน้ำท่อผ่านก็ไม่ต้องเสียค่าไฟ
อืม
ที่จะไปดูดน้ำแล้วเพราะใช้น้ำจากโครงการนี้ได้แบบฟรีๆเลยครับ แล้วก็คนที่เคยจะต้องไปซื้อน้ำมันเชื้อเพลิง ก็ไม่ต้องซื้อ
อืม
ใช้น้ำฟรีตรงนี้ได้สบายเลยครับก็ลดภาระได้เกือบ 100% ครับ
อืมเรียกได้ว่าก็เป็นการลดต้นทุนของการผลิต นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถที่จะทำการเกษตรหารายได้ได้ตลอดทั้งปีอีกด้วยนะคะ
ครับใช่
ค่ะแบบนี้แล้วในเรื่องของการย้ายถิ่นฐานออกไปเพื่อที่จะออกไปหางานตามสถานที่ต่างๆแบบนี้ค่ะยังพอมีอยู่บ้างไหมคะหรือว่าพอเริ่มจะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของน้ำแล้วเนี่ยชาวบ้านหรือว่าประชาชนในแถวนั้นเนี่ยก็หันกลับมาทำการเกษตรเพิ่มมากขึ้น
ตอนนี้การอพยพย้ายถิ่นฐานของคนตำบลหาดขามเนี่ยมีน้อยมากครับ
ค่ะ
ก็จะมีเด็กรุ่นใหม่ก็ไม่เชิงก็อพยพไปทำการงานนะครับก็จะมีไปเล่าเรียนแล้วก็จบมาแล้วก็ไปทำอาชีพตามที่เรียนจบมานะครับ
อืมค่ะ อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะหันกลับมาทำเกษตร
ค่ะ
ไปเคยไปอยู่ชลบุรีไปอยู่กรุงเทพไปอยู่เพชรบุรีก็กลับมาอยู่ที่บ้านเกิดคืออยู่ที่ตำบลหาดขามทำการเกษตร
อืม อืม
แล้วคนข้างนอกซึ่งเป็นคนที่อื่นเริ่มเข้ามาจับจองพื้นที่มาเริ่มหาซื้อพื้นที่ที่จะมาอยู่ที่ตำบลหาดขามเพราะที่ตำบลหาดขามเนี่ยหลังจากที่มี
อืม
การเสริมความจุของเขื่อนเนี่ยทำให้มีน้ำที่อุดมสมบูรณ์
ค่ะ อืม
ป่าไม้ที่อุดมสมบูรณ์ทรัพยากรค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ครับเริ่มมีผู้คนภายนอกเข้ามาทำการเกษตรมากขึ้นครับ
อืม ค่ะนอกจากที่คนภายในหมู่บ้านจะไม่ย้ายถิ่นฐานออกไปข้างนอกแล้วเนี่ยก็ยังนำพาให้คนจากที่อื่นเนี่ยที่มองเห็นถึงความอุดมสมบูรณ์ของบริเวณนี้เนี่ยย้ายมาเพื่อที่จะทำอาชีพหรือว่าอยู่อาศัยอีกด้วยแบบนี้ค่ะคุณสมปลอดคะนอกจากที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของช่วยเหลือชลประทานในเรื่องของการเกษตรแล้วเนี่ยยังมีประโยชน์ในด้านอื่นๆอีกไหมคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการท่องเที่ยวหรือว่าอะไรแบบนี้ค่ะ
มีครับยังมีการเพิ่มอาชีพกับเพิ่มอาหารให้กับประชาชนในพื้นที่ได้ครับ
อ๋อค่ะ
เพราะว่าในโครงการชลประทานมีการปล่อยปลาครับพระองค์ก็ได้มีการจัดให้หรือว่าเรียกว่าพระราชทานให้มีการปล่อยปลาน้ำจืดนะครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ลงไปในนั้นเพื่อเป็นแหล่งอาหารให้กับคนในพื้นที่
อืม
เป็นอาชีพสำหรับคนที่ต้องการจะทำอาชีพประมงก็มีการหาปลาจับปลามาทำปลาเค็มมาทำปลาส้ม
อืม
แล้วก็ปลาสดมาขายกันเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพแล้วก็สร้างอาหารให้กับคนในตำบลหัดขามได้รวมทั้งคนของอำเภอกุยก็มีมาบ้างครับเป็นบางส่วนป่าปลาย
อืม อืม
แล้วก็
อืม ค่ะ
ในเหนือเขื่อนหรือท้ายเขื่อนนะครับก็จะม
อืมี
การท่องเที่ยว
ค่ะ
ก็คือมีการ
อืม
อนุรักษ์ช้างป่าอนุรักษ์สัตว์ป่าเป็นพื้นที่ของ
อื ม ค่ะ
อุทยานก็เป็นโครงการของพระองค์อีกนะครับเป็นโครงการของในหลวงรัชกาลที่ 9มีการอนุรักษ์ทรัพยากรป่า
อืม
ขึ้นมาก็จะมีการมีช้างลงมามีกระทิงลงมา ทำให้เกิดการสร้างรายได้ในชุมชนก็มีการท่องเที่ยวเกิดขึ้น
อืม ค่ะ ค่ะนอกจากที่จะมีการทำเกษตรแต่ก่อนเดิมแล้วเนี่ยตอนนี้ยังมีการทำประมงพอบริเวณป่าแถวนั้นอุดมสมบูรณ์ก็มีสัตว์ป่าต่างๆเนี่ยเข้ามาอยู่อาศัยสามารถทำเป็นสถานที่ที่พักผ่อนหย่อนใจแล้วก็ท่องเที่ยวได้อีกด้วยนะคะถือว่าสถานที่แห่งนี้เนี่ยเรียกได้ว่าชุบชีวิตให้กับประชาชนในอำเภอกุยบุรีเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วในเรื่องของความร่วมมือของประชาชนหรือว่าชาวบ้านแถวนั้นนะคะตอนนี้เนี่ยเขามีความร่วมมือที่จะช่วยกันอนุรักษ์หรือว่าดูแลอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เนี่ยยังไงบ้างอะคะ
สำหรับเรื่องของการดูแลหรือการใช้น้ำ
ค่ะ
เนี่ยก็เป็นการจัดตั้งเป็นกลุ่มครับเป็นกลุ่มผู้ใช้น้ำบ้านยางชุมนะครับ
อืม ค่ะ
เป็นการทำงานกันโดยการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาทำงานแล้วก็มีการประชุมกันประจำปีประจำเดือนครับเพื่อวางแผนในการบริหารจัดการน้ำ ก็จะมีการกำหนดตารางการปิดเปิดน้ำอย่างเช่นน้ำคลองนี่ก็จะเปิดทุก15วัน
อืม อ๋อ
แล้วก็ปิด15วัน
ค่ะ
น้ำท่อก็จะเปิดทุกวันถ้าเกิดวิกฤตว่าเกิดการใช้น้ำมากแล้วทำท่าจะไม่พอใช้เราก็จะประชุมกันแล้วก็วางแผนในการบริหารจัดการน้ำให้มันนั่นได้ส่วน เรื่องการดูแลรักษาเนี่ยก็จะมีกลุ่มอาสาเขาเรียกว่าจิตอาสาหรืออาสาสมัครก็จะไปทำในเทศกาลอย่างเช่นวันพ่อเนี่ยก็จะไปทำการขุดลอกตะกอนดินกันบ้างเท่าที่ทำได้มีการตัดหญ้า
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
บนคันคลองมีการขุดลอกตะกอนดินที่มันมีการปิดฝั่งทางน้ำโดยใช้เป็นพวกกลุ่มของจิตอาสาอย่างเช่นของกลุ่มของผมเองเนี่ยผมก็มี
อืม
การตั้งกลุ่มอาสาแทนคุณแผ่นดิน
ค่ะ
ก็คือก็จะไปทำเนี่ยในเทศกาลวันพ่อก็จะไปทำไปตัดหญ้าตามคันคลองไปกิ่งไม้อะไรที่มันตกอยู่ไปในคลองก้อนหินอะไรที่มันลงไปกีดฝั่งเนี่ยก็จะมีการเก็บมีการทำความสะอาดกันเป็นบางครั้งบางคราวครับ
อืม อืม ค่ะเรียกได้ว่าอ่างเก็บน้ำแห่งนี้เนี่ยเป็นเหมือนกับสายธารชีวิตให้กับประชาชนหรือว่าชุมชนแห่งนี้แล้วก็ชาวบ้านต่างๆเนี่ยก็ต่างร่วมมือร่วมใจกันนะคะที่จะดูแลรักษาสถานที่แห่งนี้เอาไว้นะคะสุดท้ายนี้ค่ะคุณสมปลอดมีอะไรอยากจะพูดถึงโครงการอ่างเก็บน้ำยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ไหมคะ
ในฐานะเกษตรกรหรือกลุ่มผู้ใช้น้ำโครงการชลประทานอ่างเก็บน้ำยางชุมมาเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยได้รู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงท่านก็ขอกราบขอบพระคุณพระองค์ท่านอย่างยิ่ง โดยเฉพาะส่วนตัวผมนี้ถ้าไม่มีโครงการ
อืม
อันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยหรือโครงการชลประทานเนี่ยผมก็ไม่สามารถที่จะมีชีวิตอย่างวันนี้ได้เพราะถ้าผมไม่มีน้ำผมก็ไม่สามารถทำการเกษตรได้ผมก็คงจะต้องยังคงต้องใช้ชีวิตอยู่ในเมืองต้องไปแข่งแย่งไปแข่งขันไปใช้ชีวิตในเมืองเหมือนกับคนส่วนมาก
อืม
ที่เป็นกันอยู่อย่างทุกวันนี้
อืม
แต่เนื่องด้วยผมมีน้ำจากโครงการอ่างเก็บน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริเนี่ยก็เลยทำให้ผมได้อยู่บ้านประกอบอาชีพการเกษตรได้ถึงแม้ปัจจุบันเนี่ยจะมีภัยโควิดมาเนี่ยผมไม่ได้เดือดร้อน จากปัญหาของโรคระบาดเลย
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นเนื่องด้วยพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ ก็ด้วยเหตุเนี้ยก็เลยเกิดความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ว่าที่ผมมีมาถึงทุกวันนี้ได้ด้วยเพราะบารมีและพระมหากรุณาธิคุณของในหลวง
อืม ค่ะ
ผมขอใช้คำว่าทุกๆพระองค์ที่มีต่อพระสงฆ์นิกรประชาชนคนไทยก็ไม่มีอะไรที่จะตอบแทนพระคุณของพระองค์ท่านก็จะปฏิญาณตนว่าจะทำตามที่พระองค์สอนดำเนินรอยตามคำสอนของพระองค์จะน้อมนำเอาศาสตร์พระราชามาใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้เกิดเห็นผลเป็นรูปธรรมในด้านของการรักษาหรือการอนุรักษ์ทรัพยากรดินน้ำเอาไว้ตามปณิธานของพระองค์ท่านให้ได้มากที่สุดเพื่อเป็นการตอบแทนคุณของพระองค์ท่านก็ขอพระองค์ทรงพระเจริญครับ
ค่ะและนี่ก็คือผู้ที่ได้รับผลประโยชน์นะคะจากโครงการอ่างเก็บน้ำยางชุมอันเนื่องมาจากพระราชดำริแห่งนี้ค่ะคุณสมปลอดพูลสมบัตินะคะ ชาวบ้านหมู่ 4 บ้านโปร่งกระสัง ตำบลหาดขาม อำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสมปลอดนะคะ ที่ได้มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ คุณสมปลอดค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
และสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาของรายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยลงแล้ว ดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อน สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคงห่วงใยพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้ ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน หลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่ที่มีคนพลุกพล่าน หรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้ ควรสวมใส่หน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัยทุกครั้งหมั่นล้างมือด้วยสบู่ หรือเจลล้างมือที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์บ่อยๆ เพื่อฆ่าเชื้อ เว้นระยะห่างระหว่างบุคคล และรับประทานอาหารที่ปรุงสุก หากมีอาการไอ จาม มีไข้ และมีประวัติในการเดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยง ควรรีบพบแพทย์ทันที ด้วยความปรารถนาดีจาก ศูนย์ปฏิบัติการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินด้านความมั่นคง
ปฐมบทประวัติศาสตร์ความเป็นชาติสร้างด้วยเลือดเนื้อโลหิตหลังฝังเรื่องไว้คือบรรพบุรุษ ผู้ห่วงแหนแผ่นดินไทยด้วยหัวใจ พลีเลือดเนื้อพร้อมใจกายเพื่อปัตภี พระนเรศวรวีรกษัตริย์ขัตติยราชกอบกู้ชาติเสียเลือดหลังรินไว้เพื่อพื้นดินไทย สถิตไว้ ที่กลางใจใต้ร่มบารมีเกียรติยศนี้จะรึกไว้ไปชั่วกาล เสียงเกือกมา ชาศึก ยังกึกก้อง ควบขนองฝ่าพ้องภัยรีที่หา พระเจ้าตากสินสร้างวีรกรรม คือตำนานแม้นวิญญาณยังคงไว้คุ้มครองไทย กองทัพไทยรวมพลีใจพักรักษาชาติพิ ทักราชจักรีวงศ์ดำรงไว้ตราบแม้นชีพดับ ลับเลือนหายเมื่อลายไปจากเธอทูลไว้ ให้ไตรรงค์อยู่คู่ไทยคงนิรันดร์